นักรบชาวสปาร์ตัน เป็นนักรบที่ถูกคนทั้งโลก ยกย่องให้เป็นนักรบที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ มีครบทั้งความสามารถและความโหดเหี้ยม กล้าหาญ ดุดัน จึงไม่แปลกที่ทุกคนที่ได้เห็นจะอยากเป็นกันทั้งนั้น แต่มีใครรู้บ้างว่ากว่าที่พวกเขาจะกลายเป็นนักรบที่สุดแสนจะแข็งแกร่งเต็มตัวเช่นนี้ ต้องผ่านการฝึกฝนแบบหฤโหด ผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่ชนิดที่เรียกได้ว่า โหด หิน ดิบ เสี่ยงตายกันแทบทั้งสิ้น และวันนี้ทางช่อง THTTV ในช่วง THT เล่าเรื่อง EP ที่ 4 จะพาเพื่อนๆมาพบกับกว่าจะเป็นนักรบสปาร์ตัน และก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ย้อนกลับไปในยุคกรีกโบราณ มีรัฐอิสระอยู่หนึ่งรัฐ ที่ทั่วทั้งแผ่นดินกรีกให้สมญานามว่ารัฐทางทหาร นั่นก็คือรัฐสปาร์ตานั่นเอง สปาร์ตาได้ชื่อว่ารัฐทางทหารที่เข้มแข็งที่สุดในประวัติศาสตร์ของกรีกโบราณ โดยกองทัพสปาร์ตาสามารถมีชัยเหนือจักรวรรดิเปอร์เซีย และจักรวรรดิเอเธเนียนได้ และได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ปกป้องรัฐอื่นๆในกรีก พวกสปาร์ตันสามารถตั้งนครรัฐของตน และยึดครองดินแดนต่างๆได้ด้วยการทำสงคราม ดังนั้นจึงให้ความสำคัญกับระบบทหารเป็นอย่างมาก แล้วทำไมทหารของสปาร์ตาถึงได้แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ตั้งแต่ลืมตาดูโลก ทารกชาวสปาร์ตันจะถูกคาดหวังว่าเป็นทารกสุดแข็งแกร่งทันที ผู้เป็นพ่อจะนำเด็กทารกไปหาผู้เฒ่าของเมือง ทารกเหล่านี้จะถูกตรวจสอบความสมบูรณ์แบบทั้งร่างกายอย่างละเอียดทันทีตั้งแต่คลอดออกมา แต่ถ้าหากว่าทารกที่เกิดมาคนไหนมีความผิดปกติ อ่อนแอ ป่วยไข้ และไม่สมประกอบ พวกเขาแทบจะไม่มีโอกาสรอดชีวิตได้เลย หรือถ้ารอด ก็จะได้รับการปฏิบัติที่ไร้ความปราณี อย่างเช่น ถูกทิ้งไว้ไม่ให้ได้รับอาหารใดๆ จนตายในที่สุด แต่ถ้าหากเด็กทารกผ่านการตรวจแล้วนั้น แม่จะพาทารกแช่ไว้กับอ่างไวน์เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าเด็กทารกเป็นโรคบ้าหมูหรือไม่ ถ้าเกิดเป็นผลของการแช่ไวน์ก็จะทำให้เด็กเป็นลมชัก พ่อของทารกก็จะทำการกำจัดทิ้งเสีย มีการคาดการณ์ว่าครึ่งหนึ่งของเด็กทารกในสปาร์ตาไม่ตายด้วยการถูกทิ้งก็ถูกฆ่าตายนั่นเอง เมื่อเด็กทารกสปาร์ตันที่เหลือรอดชีวิตมีอายุได้ 5 ปี จะถูกจับแยกออกจากพ่อแม่ ให้ไปใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่ที่สำหรับการฝึกวิชาการต่อสู้ของเมือง เด็กจะไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แต่จะมีเพื่อนร่วมรุ่นคอยฝึกด้วยกันอย่างเข้มข้น เพื่อให้กลายเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต โดยจะมีผู้คุมดูแล ซึ่งเปรียบเสมือนผู้บัญชาการทหารในกองทัพ คอยจัดระเบียบและฝึกสอนเรื่องศิลปะการต่อสู้ รวมไปถึงความแข็งแกร่งของร่างกาย ถ้าเด็กคนไหนทะเลาะกัน ผู้คุมจะยุยงส่งเสริมโดยการให้แก้ปัญหาด้วยกำปั้น และถ้าเด็กคนไหนบังอาจทำผิดกฎระเบียบหรือโดดซ้อม จะโดนลงโทษเฆี่ยนด้วยแส้อย่างโหดเหี้ยม เมื่ออายุครบ 12 ปี เด็กชาวสปาร์ตันจะถูกบังคับให้เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอด จะถูกยึดรองเท้าและให้เดินเข้าป่า เป็นการฝึกความอดทนและแข็งแกร่งให้กับฝ่าเท้าและขา เสื้อจะถูกยึดเหลือแค่ผ้าบางๆ เพื่อฝึกความอดทนของร่างกายในฤดูหนาวอันแสนจะโหดร้าย พร้อมกับการเรียนรู้วิธีการล่าสัตว์ เพื่อนำขนมาทำเครื่องนุ่งห่มและเป็นอาหาร และกิจกรรมสุดโหดของเด็กชาวสปาร์ตาก็คือ การแข่งขันความอดทน เด็กจะถูกนำตัวไปหน้าวิหารเทพเจ้าอาร์เทมิส จากนั้นจะถูกเฆี่ยนตีอย่างโหดเหี้ยม ชาวสปาร์ตันนั้นเชื่อว่าเป็นพิธีกรรมแห่งความจงรักภักดี เป็นการทดสอบความกล้าหาญและฝึกความอดทนต่อความเจ็บปวดนั่นเอง และอีกหนึ่งวิธีสุดโหดและแปลกของผู้คุม คือการสั่งให้เด็กไปขโมยอาหาร แล้วเอาตัวรอดจากการถูกไล่จับให้ได้ ซึ่งเป็นการเดิมพันถึงชีวิต เพราะถ้าเกิดพลาดโดนจับขึ้นมา จะถูกเฆี่ยนตีแบบไม่ยั้งจนอาจตายได้ คนที่รอดกลับมาได้จะเริ่มได้รับการยอมรับจากผู้คุม และได้เรียนรู้วิธีเอาตัวรอดไปโดยปริยาย เมื่อวัยรุ่นชาวสปาร์ตาโตขึ้น ชายชาวสปาร์ตาจะถูกควบคุมอยู่ในสภาพแวดล้อมที่บูชาผู้ชนะที่แข็งแกร่งเท่านั้น และยังมีมาตรการควบคุมและรักษาอย่างเคร่งครัด และยังห้ามแต่งงานถ้าอายุไม่ถึง 30 ปีบริบูรณ์ และฝ่ายหญิงจะต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่ชายชาวสปาร์ตันส่วนใหญ่มักอาศัยอยู่ในค่ายทหารและสู้รบตลอดเวลา จนไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้เจอหน้าผู้หญิงเลยสักครั้งในชีวิต และเมื่อชายชาวสปาร์ตันอายุได้ 18 ปี พวกเขาจะได้รับคำสั่งมอบหมายมาจากผู้คุม ให้ไปฆ่ากบฏฝ่ายต่อต้าน หรือใครก็ตามที่วางแผนก่อจลาจล และต้องทำให้สำเร็จไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม และยังเป็นการเตือนให้พวกทาสรู้ว่าที่ยืนในสังคมของชาวสปาร์ตานั้นอยู่ตรงไหน โดยอาวุธจะมีเพียงแค่มีดสั้นเล่มเดียวเท่านั้น สำหรับชายชาวสปาร์ตานั้น สิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาในแผ่นดินสปาร์ตามากที่สุดก็คือ การตายในสมรภูมิรบอันยิ่งใหญ่ เป็นค่านิยมในหมู่นักรบสปาร์ตาที่ถูกปลูกฝังมาตลอดทั้งชีวิตตั้งแต่เด็ก ว่าเป็นเกียรติยศสูงสุด และเฉพาะนักรบสปาร์ตาที่พลีชีพในสนามรบเท่านั้น จึงจะมีป้ายหลุมศพให้ เป็นเหมือนเครื่องหมายอันมีเกียรติ แม้ยามตัวตายจากโลกนี้ไปแล้ว ส่วนหญิงชาวสปาร์ตัน จะมีหลุมศพก็ต่อเมื่อตายในขณะที่ให้กำเนิดเด็กทารกเท่านั้น เป็นการสร้างค่านิยมที่ฝังแน่นว่า ผู้ชายจะมีค่าเมื่อได้ออกรบ ส่วนผู้หญิงจะมีค่าเมื่อให้กำเนิดทารกชาวสปาร์ตาเท่านั้น เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนคงเข้าใจแล้วว่าทำไมชาวสปาร์ตันถึงได้ชื่อว่าเป็นนักรบที่มีความเชี่ยวชาญการต่อสู้ แข็งแกร่ง กล้าหาญ และกระหายสงครามมากกว่านักรบจากที่อื่นๆ เป็นเพราะได้รับการฝึกที่โหดเกินมนุษย์จะรับไหว ทุกอย่างหล่อหลอมให้พวกเขาแข็งแกร่งกว่าคนทั่วๆไป จนเป็นตำนานที่มาจากเรื่องจริงในอดีตที่เล่ามาถึงในยุคปัจจุบันนั่นเอง ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ